เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
มาถึงประเด็นถัดไปกันบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะครับสำหรับคุณชมพู่นะครับที่คุณสามีเนี่ยทำเซอร์ไพรส์ก็คือซื้อรถเลมโบกินีนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้ลูกชายทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นน้องสายฟ้าหรือน้องพายุนะครับ
อ่า ค่ะ
ยกเค้กมาให้คุณแม่ชมคุณผู้ชมแต่ก่อนที่เราจะไปเข้ารายละเอียดข่าวคุณผู้ชมเรามีคลิปที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะครับทั้งลูกชายสองคนเนี่ยที่ยกเค้กมาให้แม่ชมเนี่ยอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันก่อนครับ
อุ้ย ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่งยุยุอย่าพึ่ง
เอายู ยูแม่ยังไม่ได้อธิษฐานเลยแม่โจ
ยุอย่าพึ่ง ยุใจเย็นลูกยุ
ไม่ฟังแล้วครับไม่ฟังแล้ว
ยุครับยุมาวางบนโต๊ะก่อนวันเกิดยุหรือวันเกิดแม่เนี่ย หืม
วันเกิดใครครับ
ไปพี่ไหนให้
อีเจ้าเปล่า
ยูชอบเป่า ให้แม่เป่าก่อนพี่สายฟ้ามาเป่าเค้กแม่ไหมเอาเหลือให้พี่สายเป่าบ้างเอ้ย
ป้าเป่าเค้กก่อน
ให้พี่สายเป่าบ้างพี่สายเป่าบ้างพี่สายเป่า
มาอยากมา
โอเคพอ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 ละ
โอเคพอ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 
นี้
เพื่อกินกินนี้
กินด้วยกันได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
แบ่งพี่กราฟิกกับน้องดีไซน์ด้วยแล้ว แบบตัดแบ่งตัดแบ่งตัดแบ่ง
ยุ
โอ้ระวังระวังระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้กินได้กินได้กินโอ้
เอาจานออก โอ้ย
อ่ะ
อยากกินอยาก
เนาะ
ให้คุณยายตัดให้คุณยายตัดให้คุณยายตัด
กินอยาก
โอ้ยคุณนั่นแหละตาค่ะเดี๋ยวจะเอาจานออกมันเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย
กิ น
เอาตัดเลยค่ะนี่จาน
นี่จะเป็นคนตัด
อ่ะชมใจไหมหรือว่ายังไง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจะกินไหมจะกินไหม
ให้
อยากตัดเอง
โอเค
หยุดตัดหนึ่ง
ไม่ใช่คนละฝั่ง อ่ะยูตัด
อันนี้เครื่องของยุ
ครึ่งของยุ
ครึ่งของยุยุกินคนแรกเลยเหรอ
ใช่
โอ้ตายแล้วเขาต้องให้ผู้ใหญ่ก่อนหรือเปล่ายุ
ให้ยายก่อน ไม่ต้องอ้าว
พายุ
ไม่ต้องแย่งกันป๊าป๊าคนแรกจบ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศความน่ารักเมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมาเนาะลูกชาย2คนนะครับก็ยกเค้กมาทำเซอร์ไพรส์คุณแม่ไงแต่ด้วยความเป็นพายุไงพายุเขาจะเป็นคนที่ชอบกิน
โอ้ น่ารักค่ะ ค่ะ <laughs> อ่าใช่
อ๋อนะก็เซอร์ไพรส์ที่บ้านของแม่ของคุณชมพู่ต้องบอกว่าเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะครับครอบครัวนี้เนี่ยจะมีแบบว่าคลิปอะไรแบบนี้ออกมาน่ารักน่ารักระหว่างน้องสายฟ้าแล้วก็น้องพายุให้เราเห็นกันบ่อยครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ แล้วแฟนคลับสายฟ้า-พายุเยอะมาก
เยอะมาก
ต่างเพจเขาก็ดึงวิดีโอไปลงความน่ารักนะคะเออนะ
ใช่ แล้วคุณแม่ชมเองเนี่ยก็บางทีก็ลงผ่านเพจของคุณชมพู่บางทีก็ลงผ่านทาง
อืม
Instagram
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะครับฉลองวันเกิดของคุณแม่ชม
ใช่ค่ะ
ลูกชายยกเค้กมาอุ้ย
โอ้ยอบอุ่นเนาะ
น้องฝนถ้ามีลูกแล้วลูกยกเค้กมาให้เนี่ยอบอุ่นไหม
ค่ะโอ้โห ถึงกับมีลูกเลยเหรอคะหาคุณพ่อพ่อของลูกก่อนดีไหมคะ
ใช่ เธอก็ถึงวัยละ
ฮะถึงวัยแล้วเหรอ
วัยที่จะออกเหย้าออกเรือนได้ละ
ตอนนี้พักผ่อนกับเราแบบโฟกัสให้แบบเอาชีวิตรอดจากโควิดก่อนให้ได้ก่อนนะคะเออ
นะ อันนี้ก็คือภาพครอบครัวความประทับใจนะครับของคุณชมพู่และก็ครอบครัวครับ
<laughs>
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews